ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝึกนั่งสมาธิ แล้วรู้สึกว่ามันฟุ้งซ่านจนไม่ได้สมาธิ ไม่เกิดความสงบใดๆ นั่งไปก็ท้อไป พอยิ่งนั่งยิ่งฟุ้งซ่าน ถ้าคนที่เพิ่งเริ่มทำสมาธิจะไม่ได้สมาธิทันที ถ้าหากเทียบกับคนที่เขานั่งชำนาญแล้ว เขาสามารถนั่งปุ๊บหรือไม่ว่าจะอยู่อิริยาบถไหน ถ้าเกิดว่าเขาต้องการสมาธิ เขาสามารถเข้าได้เลย ถ้าหากเราพยายามที่จะฝึกฝนต่อเนื่องเราก็จะกลายมาเป็นผู้ชำนาญเช่นกันค่ะ ในกรณีที่คุณเพิ่งเริ่มฝึกหัดและอยากจะได้ความสงบภายใน อยากจะคลายความเครียด ฟุ้งซ่าน คิดมาก อาการซึมเศร้า ออกจากอาการเหล่านี้วันนี้แอดมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ แอดขออธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำสมาธิแบบใด การภาวนาพุทโธ การกำหนดลมหายใจ สายป่า สายกรรมฐาน สายโยคะ หรือจะเป็น meditation แบบตะวันตก สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามที่เห็นสมควรได้เลยนะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้คนที่เริ่มฝึกสมาธิเข้าสมาธิได้ลึกขึ้น ตัวช่วยนั้นก็คือเสียง binaural beats คือเสียงแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะเรียกเป็นเสียงสติหรือเสียงบำบัดก็ได้เช่นกันค่ะ แอดเคยได้ยินคนหนึ่งเขาบอกว่าเสียง binaural beats เนี่ยมันช่วยให้เข้าสมาธิได้จริง โดยนักวิทยาศาสตร์เองเขาก็ยืนยัน แอดเลยนำเสียงนี้มาทดลองกับตัวเอง ปรากฏว่าได้ผลจริงค่ะ ช่วยให้เข้าสมาธิได้เร็วและลึกขึ้น แล้วแอดก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าเสียงนี้มีประโยชน์อย่างไร ก็คือสามารถใช้ในการพัฒนาศักยภาพสมองและปรับคลื่นสมองเข้าสู่ความสมดุลอย่างที่ควรจะเป็น เช่นมีสมาธิดีขึ้น เกิดความคิดสร้างสรรค์ ลดความวิตกกังวล ลดอาการเศร้า เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ความจำดีขึ้น เรียนรู้ได้เร็ว เป็นต้นค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลอง ขอให้มีหูฟังสักหนึ่งอัน หลักการคือเขาจะปล่อยเสียงเข้าหูซ้ายเป็นคลื่นความถี่หนึ่ง กับหูขวาเป็นอีกคลื่นความถี่หนึ่ง ซึ่งจะมีผลลัพธ์เป็นการจูนคลื่นสมอง เช่น จูนให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย จูนให้ตื่นตัวพร้อมขยัน หรือกระทั่งจูนเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดทางร่างกายเป็นต้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจเสียงคลื่นสำหรับนั่งสมาธินะคะ แอดทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปแนะนำเสียงแนะนำ ขอให้ทุกคนมีความสุขเกิดความสงบสุขจากภายในทุกๆคนเลยนะคะ